Lay and put your weary soul to rest. Yeah, I will try to do my best to keep you safe inside this nest and keep the gravity from pulling you to earth. I'd like to say this gets more clear when it's more cloudy every day. But summer's gonna come and burn the stormy clouds and all the doubt away. Sleep, little girl, 'cause when you wake it's gonna be a different world. So close your eyes and say goodbye to
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะเข้าสู่รายการสัตว์เอ๋ย Oh my pet
สัตว์เอ๋ย Oh my pet เพื่อนเคียงคู่ที่รู้ใจสัตว์เลี้ยงของคุณค่ะ
รายการดีๆแบบนี้นะครับ มาพบกับคุณผู้ชมเป็นประจำเลยทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงนะจ๊ะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าหลังจากปีใหม่ไปเนี่ยรายการเรา
ปีหน้า
ปีหน้า
อีกนานไหมเนี่ยอีกนานไหมเนี่ย
มันไม่นานแล้วมันอีกนิดเดียวจะถึงแล้ว
นิดเดียว
นะฮะรายการของเราเนี่ยจะเปลี่ยนแล้ว ไม่ได้เปลี่ยนไปไหนอะไรมากมายนะจ๊ะแต่ว่า
เปลี่ยนปรับเปลี่ยน
ปรับเปลี่ยนให้มีเขาเรียกว่าข้อมูลที่แน่นปึกมากขึ้น
จัดเต็มมากขึ้น
ใช่เพราะว่าลำพังเราสองคนเนี่ยเรื่องบางเรื่องที่เกี่ยวกับ สรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ย
อาจจะไม่ลึกพอ
อาจจะไม่ลึกพอนะฮะเราก็อาจจะสมองยังไม่ค่อยจะเอื้อเท่าไหร่นะฮะก็เลยต้องมีเขาเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะเลย
คือตัวจริงเลย
ตัวจริงเลยนะฮะ
ค่ะ
อีกหนึ่งท่านก็คือเป็นสัตวแพทย์ที่จะมาพูดถึงแล้วก็มาตอบปัญหาทุกเรื่องเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงของคุณนะครับผมเราจะเขาเรียกว่าเพิ่มช่วงเวลาตั้งแต่เที่ยงถึงบ่ายโมงจากปกติเนี่ย
ก็จะยืดกันออกไปอีก
เพิ่มออกไปอีกนะฮะครึ่งชั่วโมงเลยเป็นวันละ1ชั่วโมงครึ่งนะฮะสำหรับที่ว่าคุณผู้ชมท่านไหนที่มีเขาเรียกว่ามีข้อสงสัยมีอะไรอยากจะสอบถามส่งกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะเพราะว่านี่เรามีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะฮะ
มารอตอบให้แล้ว
รอตอบให้เลยนะ
คือยกให้เลยเวลานั้นยกให้แบบสัตวแพทย์คอยตอบโดยเฉพาะเลย
ใช่แล้ว ทางช่องทางเดิมเลยนะฮะ3ช่องทางฮิตๆเลยนะจ๊ะมีอะไรบ้างจ๊ะ
ช่องทางแรกเอาแบบ เรียกว่าอีเมลก่อน
อีเมลโอเค
ที่ sharetvthailand@gmail.com นะคะอันนี้คุณผู้ชมอยากที่จะถามอะไรบอกอะไรก็พิมพ์มาได้เลยยาวๆ
จ้า ได้หรืออีกหนึ่งช่องทาง เขาบอกว่าช่องทางนี้แบบวัยรุ่นกำลังฮิตมากแต่ไม่ใช่เฉพาะวัยรุ่น
เขาฮิตทุกวัยแล้วเดี๋ยวนี้
จริง
คุณแม่ยิบก็เล่นนะ
อุ้ย
เล่นกันหมดแล้วจริง
ไม่ได้แล้วพี่ต้องให้แม่พี่ไปได้ละให้แม่พี่ไปคุยกับแม่น้องอีฟบ้างนะครับผม
ต้องเล่น ถูก
ช่องทางนี้คือ Facebook นั่นเองนะฮะเข้าไปที่
ค่ะ
facebook.com/ohmypet นะจ๊ะนั่นก็คือเป็นเพจของรายการเรานั่นเองเข้าไป
ใช่แล้วก็มีเข้ามาแฟนคลับจริงๆก็มีก็แอบมีคนในครอบครัวอีฟนี่แหละที่มาแซวมาคอมเมนต์มาอะไรบ้าง
มี คนในครอบครัวเหรอ
บางคนก็อยากมาออกรายการบ้างก็มีนะแต่ไม่รู้ว่าเธอเลี้ยงอะไรเธอถึง
เออ เฮ้ย
อยากมาออก
รายการเขาให้สัตว์ไม่ใช่เหรอ
<laughs> ก็เผื่อวันหนึ่งเขาเลี้ยงอะไรแล้วเชี่ยวชาญ
อ๋อเจ้าของเลี้ยงอะไรแล้วก็เอามาโชว์กันได้
เดี๋ยว ถ้าเกิดเลี้ยงแล้วเดี๋ยวจะเอามา
อ่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับอีกหนึ่งช่องทางสุดท้ายเลยนะครับนั่นก็คือทาง
ค่ะ ทางหน้าจอ
เว้ย
เพราะว่าที่อยู่จะขึ้นที่หน้าจอ
เอาถูกต้องทางหน้าจอนี้นะจ๊ะพี่เล่นตกใจเลย
<laughs> ยื่นมือเข้ามาเลย
ทางจดหมายนั่นเองนะครับผมก็ส่งกันเข้ามาทางจดหมายที่อยู่ขึ้นข้างล่างนี้แล้วนะฮะวงเล็บไว้ว่าให้ส่งเข้ามาในรายการสัตว์เอ๋ยโอ้
ค่ะ สัตว์เอ๋ย
my pet แล้วก็มีอะไรอยากจะพูดคุยอยากจะสอบถามก็ส่งกันเข้ามาได้เลยเป็นไงล่ะ3ช่องทางนี้นะฮะ รอปีใหม่ไม่ไหวละ
ทำไมอยากให้มีสัตวแพทย์มา
ใช่ไงเพราะว่าบางทีบางเรื่องเราตอบไปเราก็งงๆนะ
งงไหมเริ่มแบบเพราะว่าอะไรเพราะว่าพี่จ๊อบชอบหลายตัวไง
ถูกแต่คือเรามีใจไงเราอยาก
อยากเลี้ยง
เลี้ยงเราก็เลี้ยงหมดแต่ว่าคราวนี้มีสัตวแพทย์มาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรท่านก็จะตอบให้ได้แล้วนะฮะเอาล่ะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราพูดกันไปถึงอะไรจ๊ะน้องเม่นแคระ
ถึงเม่นแคระหลงไหมชอบไหม
แล้ว ลงมากเลย
เห็นบอกอยากเลี้ยงมาก
ยังคงคันมืออยู่เลยนะครับ
แล้ววันนี้คุณผู้ชมก็จะดูอาการของพี่จ๊อบอีกละกันว่าอยากเลี้ยงอีกหรือเปล่าวันนี้จะเป็นอะไรมา
อันนี้ก็จี๊ดไม่แพ้กันเลยแต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรามีเกมให้เล่นกันใช่ไหม
ชอบใช่ไหม ได้มาแล้ว
แล้วก็เราได้ผู้ชนะมาแล้ว1ท่านนะฮะขอเสียงปรบมือให้กับคุณศิวกรกันที่มาจากจังหวัดลำพูนครับ
ดีใจด้วย มาไกลมากท่าทางจะหนาวแล้ว
โอ้มาไกลมากลำพูนหนาวมากต้องบอกเลย
เราจะส่งอะไรกันไปยังไงล่ะเนี่ย
ส่งเดี๋ยวเขามีทางส่งกันไปได้นะครับผม
อ๋อเดี๋ยวเขาเคลียร์กันอีกทีนะคะ
คุณศิวกรเนี่ยก็รับไปเลยนะฮะเม่นแคระตัวน้อยนะจ๊ะแต่ว่าเดี๋ยวรอทีมงานส่งไปนิดนึงเพราะว่ามันไกลนะ
ดีใจกับน้องด้วยน้องจะได้แบบเดินทางไกลมาก
ใช่ คุณศิวกรเขาบอกมาเลยว่า อยากให้มีอะไรในรายการของเราอยากให้มีสัตว์ตัวไหนเข้ามาก็เป็น
อ่ะ
หนูแฮมสเตอร์
หนูแฮมสเตอร์แสดงว่าเขาชอบสัตว์ประเภทนี้อยู่แล้วตัวเล็กๆแบบนี้
ใช่แล้วตัวเล็กๆน่ารักสามารถเลี้ยงได้ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงที่บ้านเลี้ยงที่คอนโดอพาร์ตเมนต์เลี้ยงได้หมดเลยนะจ๊ะเอาเป็นว่าคุณศิวกรรอรับเม่นแคระนะเอาไปเลี้ยงคู่กับหนูแฮมสเตอร์ได้เลย
อ่ะ เลี้ยงได้หมด ค่ะ อาจจะบางทีเขาอาจจะเลี้ยงอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรไม่
แน่เลยเพราะว่าชอบอะไรแบบ
อันเล็กๆน่ารักอะไรอย่างนี้ไง
จุกจิกจุกจิก
พูดถึง
<laughs> น้องก็จะไปหนาวอยู่นู่นแล้ว <laughs> น้องตัวเล็กนิดเดียวเองนะคะ
หนาวฮะแค่พูดก็หนาวแล้วช่วงนี้หนาวแล้วนะครับคุณผู้ชมท่านไหนนะฮะที่บ้านตัวเองหนาวมากเนี่ยก็ดูแลสุขภาพตัวเองกันนิดนึงแต่ว่า
อากาศดี ตื่นเช้ามาก็มีนะมีแพ้อากาศบางคนอากาศเย็นีน้ำมูกไหลจามเป็นไหม
ม พี่ก็เป็น
อีฟเป็นนะ
ก่อนนอนพี่ยังเป็นเลยมันรู้สึกมันคัดจมูกอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าคนเป็นภูมิแพ้ไง
เป็นเหรอ งั้นคุณผู้ชมทางบ้านก็ต้อ งดูแลตัวเองดีๆเพิ่มขึ้นนิดนึงถ้าเกิดว่าเป็นภูมิแพ้อยู่
ครับ เอาล่ะมาพูดถึงสัตว์เลี้ยงวันนี้กันดีกว่านะฮะ
ที่พี่จ๊อบตีดาอีกแล้ว
ดีด้าสุดๆเลยเพราะว่าสัตว์เลี้ยงวันนี้เนี่ยเขาไม่กลัวหนาวนะ
ค่ะไม่
ทำไมรู้ไหม
พี่จ๊อบไม่กลัวหรือเขาไม่กลัวหรืออะไรเขาไม่กลัว
เขาไม่กลัว พี่กลัวหนาวหนาวใจ
อืม แต่น้องไม่กลัวหนาว
<laughs> น้องหนาวอะไร
น้องได้ยินมุกพี่แล้วน้องก็
น้องทำหน้าแล้วน้องผะอืดผะอมเหมือนแบบ
หนาวเหมือนกันนะ
อยากจะอาเจียน
เออแอบหนาวนะได้ยินมุกพี่จ๊อบ
เอาเป็นว่าผ่านไปนะฮะเราไปดูกันดีกว่าว่า
<laughs> ว่า
สัตว์เลี้ยงในวันนี้จะเป็นอะไรนั้นเนี่ยเขาเช่นเคยเราต้องมีคลิปมาโชว์
จะได้รู้ไปเลย
จะได้รู้ไงว่าสัตว์เลี้ยงที่มาในวันนี้เนี่ยเป็นพันธุ์อะไรกันแน่นะครับไปดูกันเลยดีกว่า
ค่ะ
Do you hear me? I'm talking to you across the water, across the deep blue ocean, under the open sky. Oh my, baby, I'm trying. Boy, I hear you in my dreams. I feel you whisper across the sea. I keep you with me in my heart. You make it easier when life gets hard. Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where we have been. Lucky to be coming home again. Ooh. They don't know how long it takes waiting for a love like this. Every time we say goodbye, I wish we had one more kiss. I'll wait for you. I promise you I will. Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where we have been. Lucky to be coming home again. Lucky we're in love in every way. Lucky to have stayed where we have stayed. Lucky to be coming home someday. And so
น่ารักอ่ะไม่หนาวจริงด้วยเพราะว่าปุกปุยมาก
เห็นไหมล่ะบอกแล้วนะปุกปุยมากเลยทีเดียวแล้วก็
อืม
ลักษณะเขาเป็นลักษณะพิเศษมากเลยคือปกติเนี่ยอ่ะบอกได้ก็ได้กระต่ายนั่นเองนะฮะ
กระต่ายคุณผู้ชมเขาดูเขาก็รู้แล้วว่าเป็นกระต่าย
<laughs> เขาดูขนาดนี้เขา เขาก็ดูเป็นนกหรอกนะ
แต่น่ารักจริง
น่ารักจริงๆพี่นึกว่านกไงหูยาวมากเลยทีเดียว
ๆอ๋อ มีหูตก
แต่ปกติกระต่ายบ้านเราเนี่ยจะเป็นต้องหูต้องตั้งไง
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้เขาหูตกลงมานะเป็นพันธุ์เขาเรียกเป็นพันธุ์เฉพาะเลย
อ๋อมีชื่อพันธุ์ของเขา
ถูกต้องบางคนอาจจะเคยเห็นแล้วแต่บางคนอาจจะแบบ
อืม
เอ๊ะพันธุ์อะไรงงๆนะ
เออทำไม หูตกทำไมไม่เหมือนกับที่ฉันเลี้ยงอยู่บ้าน
นั่นน่ะสิ ทำไมหูตกมันเป็นอะไรหรือเปล่านะฮะบอกเลยกระต่ายพันธุ์นี้เขามีชื่อว่าฮอลแลนด์ล็อบนั่นเอง นะใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
เออนึกว่าพูดผิดตกใจ
แต่ว่าเผื่อแบบเดี๋ยวคุณผู้ชมต้องรอติดตามเพราะว่าถ้าเกิดได้ชมรายการเราแล้วเนี่ยอาจจะอยากเลี้ยงอีกเหมือนพี่จ๊อบ
ไม่ ไม่เอาละ อยากดูเลยอยากเลี้ยงเลย
ไม่ได้รอนิดนึง
เลี้ยงเลยไม่ได้เหรอพี่เห็นมันน่ารักมากพี่อยากจะซื้อมาเลี้ยงเลย
ไม่ได้หรอกถ้าแบบนี้เราไม่สนับสนุนเราแบบโหวตออกเลยนะถ้าทำตัวแบบนี้
เออเหรอ โหวตออกเลยอ่ะ
โหวตออกเลย
ปิดไฟเลยเหรอ
รายการเราส่งเสริมให้คนต้องมีความรู้จะเลี้ยงอะไรนะจะเอาน้องมาเลี้ยงที
<laughs> เออใช่ใช่ใช่ ถ้าเกิดว่าจะดูรายการของเรานะครับหรือว่าอยากจะเลี้ยงสัตว์อะไรก็แล้วแต่ง่ายๆเลยคุณดูรายการของเราก่อนนะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีข้อมูลแสดงว่าช่วงต่อไปเนี่ยต้องมีผู้เชี่ยวชาญใช่ไหม
ไม่ต้อง ไม่ต้องตื่นเต้นว่าแบบเฮ้ยเป็นมือใหม่จะเลี้ยงได้ไหมรับรองว่าดูแล้วเนี่ยจะเริ่มแบบเป็นมือโปรขึ้นเรื่อยๆค่ะ
เออ ครับ โอเคได้งั้นเดี๋ยวพี่รออดใจไป ชมสิ่งที่น่าสนใจสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเรามาพบกันว่ากระต่ายพันธุ์นี้น่ารักยังไง
ต้องรอนิดนึง